KTOS หุ้นโดรนตัวแรง วันนี้เรามาเจาะลึกกันครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ดูนี่สิครับ ปี 2025 หุ้นตัวนี้พุ่งไปเกือบ 190%ผลตอบแทนมหาศาลจริง ๆ แล้วอะไรล่ะที่ดันราคาให้พุ่งแรงขนาดนี้ ไปดูฝั่งกระทิงกันเลย ต้องบอกว่ามีปัจจัยบวกที่กำลังหนุน KTOS อยู่เพียบเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ Backlog หรือคำสั่งซื้อในมือทะลุ 1.48 พันล้านดอลลาร์ เยอะมาก รายได้ไตรมาส 3 ก็โตแรงถึง 26%เมื่อเทียบกับปีก่อน ไม่ธรรมดาเลยครับ ยังไม่พอ เพิ่งได้สัญญาใหม่อีก 30 ล้านดอลลาร์ไปหมาดๆเลย แถมเทคโนโลยีหลักทั้งโดรนทั้งไฮเปอร์โซนิก บอกเลยว่าตลาดต้องการสุด แต่บินสูงขนาดนี้มันจะไม่มีความเสี่ยงเลยเหรอ มีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ โอเค พลิกมาดูฝั่งหมีกันบ้าง ความเสี่ยงที่ต้องจับตาแบบห้ามกระพริบ เรื่องใหญ่เลยคือ valuation ที่สูงปรี๊ด บางคนบอกว่าแพงเกินไปกว่า 70%แล้วนะ แถมยังต้องพึ่งพางบรัฐบาลเยอะ และกำไรสุทธิก็ยังต่ำอีกด้วยครับ
ข้อมูลตีกันแบบนี้ แล้วพวกนักวิเคราะห์มืออาชีพเขามองกันยังไง
ดูตารางนี้สิครับ มันน่าสนใจมาก เพราะนักวิเคราะห์เสียงแตกกันสุดๆ บางเจ้าให้ strong buy แต่เป้าหมายราคากลับต่ำกว่าตอนนี้ เอ๊ะ ยังไงกันแน่ แล้วแบบนี้จะเอายังไงต่อดีล่ะ มาสรุปภาพรวมกันชัดๆเลยครับ สรุปง่ายๆ คือต้องชั่งใจครับ ระหว่างการเติบโตสุดแกร่งกับความเสี่ยงที่มองข้ามไม่ได้ เพราะแบบนี้แหละครับ คนเล่นยาวกับคนเล่นสั้น ถึงมองหุ้นตัวนี้ต่างกันลิบลับ คำถามสุดท้ายก็คือสำหรับเราแล้วนี่คือโอกาสหรือความเสี่ยง ถ้าชอบบทวิเคราะห์เจาะลึกหุ้นอเมริกาแบบนี้แล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ติดตามรายการเราไว้เลยครับ Sep Khao Kon Trade Hoon America
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้เลย แล้วมาคอมเมนต์คุยกัน จะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดก่อนตลาดเปิดครับ